เราเก็บดอกกระเจี๊ยบแล้วนะคะ ใครอยากเห็นว่าเราเอาเม็ดกระเจี๊ยบออกยังไง รอเบิ่งคลิปเด้อค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เอาไปตากค่ะ ขายได้นะ นี่เนาะ เฮาก็สิมาพาเบิ่งวิธีการนะคะ วิธีการเอาเมล็ดกระเจี๊ยบออกนะคะ ว่าเราทำอย่างไร ที่เขาตากขายเป็นหน่วยเป็นหน่วยงามๆนะคะ บ่ต้องแกะกลีบเนาะ อ่า พามาเบิ่งเด้อ บัดนี้เด้อ อ่า มันก็สิตัด เป็น อันนี้คือทดลองตัดมาแค่นี้นะคะ มาให้ดูเนี่ย อยู่ในสวนอีกเพียบเลย แดงแบบสะออนเนาะ ใครมาก็สะออน ดีค่ะ วันนี้เรามีดอกกระเจี๊ยบ เราเก็บแล้วนะคะ บางส่วนทยอยเก็บค่ะ เพราะว่างานก็หลายหลายค่ะ ลุงมนก็เลยทยอยเก็บ ก็นำมาบางส่วนนะคะ ดอกบักใหญ่นี่เลยค่ะ ทีนี้ก็ลุงมนเพิ่นก็คิดค้นวิธีการเอาเมล็ดกระเจี๊ยบน่ะ ออกยังไงให้มันสวยๆ จะได้เป็นดอกเป็นดอกนะคะ ในการตากนะคะ ให้เหมือนกับที่ ตลาดเพิ่นตากขายนะคะ ทีนี้ลุงมนเพิ่นก็ค้นพบแล้ว พี่น้องจ๋า ดูว่า เอาได้งามเลยนะคะ กระเจี๊ยบมันจะมีดอก มีเมล็ดมันอยู่ข้างในแข็งมาก นี่นะคะ เมล็ดของมัน <coughs> เนี่ย บางอันก็เริ่มแก่แล้วเด้ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มันแก่กว่าเนี้ย มันจะกระทุ้งตูดไม่ได้เนาะ มันจะ มันจะยาก
ขาย มันขาย
อืม มันจะบาน เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าเคล็ดลับยังไงที่เอาดอกกระเจี๊ยบ ทำดอกกระเจี๊ยบได้สวยแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบคือเอาเมล็ดออกได้สวย โดยที่ดอกไม่หักเลยนะคะ งามๆเลยค่ะ มาเบิ่งเด้อ <coughs> กะสิเป็นคลิปยาวเลยเดียวกันเนาะ ไหนขอดูอุปกรณ์แหน่ อ่า อุปกรณ์ก็คืออันนี้นะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นแท่ง แท่ง แท่งเหล็ก เขาเรียกเหล็กบางๆนะคะ พี่น้องก็ไปหาอุปกรณ์ที่มันมีอยู่ก็ได้เนาะ อุปกรณ์ที่มันมีอยู่ อันนี้น่ะ ได้มาจากไหนวะเต พี่น้องเห็นมองนู้นบ่ค่ะ นะ กระดิ่งลม กระดิ่งลมที่ซื้อมามันจะเป็นแท่งเหล็กกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ แล้วบัดนี้มันหัก มันนั่นลงมาไหนลุงมนยกมาดู <coughs> ลุงมนลองยกมาดู น่ะ เพิ่นเห็นวางอยู่บัดนี้เพิ่นก็เลยเอา ลองเอามาทำค่ะ
สิบบาทครับ
<laughs> ลูกค้าเดินมาขอบคุณครับลูกนภัสใส่ถุงไหมหนูเอาใส่ถุงเองเลยนะลูกนะ เออค่อยไปนะลูกนะ
อ่า
ครับผม นอกไม่มีจากนอกจักรยานไม่มีตะแกรงนะหนูเอาถุงได้นะลูก อ่า แล้วบัดนี้ลุงมนเพิ่นก็จะเอาแผ่นยางนะคะ รัดแบบเนี้ย <coughs> เอารัดแบบเนี้ย <coughs> อ่ะ สาธิต เราได้ดอกกระเจี๊ยบมานะคะ แล้วก็เอาแท่งเหล็กใส่ตรงก้นมันลงไปแล้วก็หมุน ดึงออกมาปั๊บ ได้ดอกกระเจี๊ยบนะคะ ไหนทำช้าๆอ่ะหมุนปั๊บ อ่ะเดี๋ยวขอดูดอก ลักษณะมันก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ มันจะกระทุ้งดอกมันออกมา ดอกยางแข็งเลยเด้พี่น้องจ๋า ถ้าบ่มีแนวนี้ช่วยนี่เอาออกบ่ได้เด้ แล้วบัดนี้มันสิออกงามแบบนี้ให้เธอออกให้ให้ดูดู อ่า นี่ งามแบบนี้เลยค่ะ เป็นดอกเป็นดอกเลย งามมาก คนเฮ็ด ลุงมนเก่งบ่ค่ะ เพิ่นขยันเนาะ บัดนี้เมียก็สิใช้เฮ็ดผู้เดียวแล้วว่าหมดป่าน่ะ <laughs> โอเคบ่